เปิดใจหนิง ปณิตาพาลูกสาววัย 11 พบจิตแพทย์ พาลูกพบจิตแพทย์ยังให้เจอพ่ออยู่ร่วมบ้าน ยังอยู่บ้านเดียวกับสามีเปิดสัมภาษณ์ หนิง ปณิตายอมรับพาลูกสาววัย 11 พบจิตแพทย์ คุณแม่สุดสตรองหนิง ปณิตาเปิดใจคืบหน้าคดีฟ้องบุคคลที่ 3 เตรียมขึ้นศาลนัดสืบพยานอีกครั้งในวันที่ 4 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ล่าสุดวันที่ 15 สิงหาคม 2566 หนิง ปณิตาที่มาร่วมกิจกรรม ดร.พีคลินิก เอ็กซ์ เปิดที่สุดแห่งศัลยกรรม ดวงตาสู่ความปัง ด้วยศาสตร์โหงวเฮ้ง ณ ดร.พีคลินิก โครงการ เดอะรีเจนท์สตรีท รามอินทรา ถึงความคืบหน้าคดียังไม่ได้รับการติดต่อจากฝ่ายใด ยอมรับมีเรื่องหงุดหงิดมากระทบจิตใจ แต่เลือกมองข้ามไปเพราะโฟกัสความรู้สึกของลูกเป็นหลัก โชคดีที่น้องณิริน ลูกสาววัย 11 ขวบ เข้าใจและเข้มแข็ง และยังเป็นกำลังใจที่ดีให้กับแม่ พร้อมเผยพาทั้งลูกและครอบครัวไปปรึกษาจิตแพทย์ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นพ่ออย่างจินจรินทร์ธรรมวัฒนะ กับลูกสาวปกติ และยังอยู่บ้านเดียวกัน ความคืบหน้าคดีเป็นยังไง จะขึ้นศาลอีกครั้ง 4 ตุลาคมนี้ คืบหน้ายังเป็นวันเดิมอยู่นะคะ แต่ว่าโดยรายละเอียดยังไม่ได้ไปตามอะไรมากมาย และยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมาจากทางใดๆทั้งสิ้นค่ะ มีเรื่องกระทบจิตใจมาเพิ่มไหม ก็นิดหน่อยค่ะ ไม่ได้เป็นจุดที่เอามาทำให้รู้สึกว่ามันจะแย่ลง พอเวลามันผ่านไปข้างหน้า มันก็จะเดินไปข้างหน้าได้ดีขึ้น ความโชคดี มีณิริน เขาเป็นเด็กที่พยายามจะเข้าใจและปรับตัวปรับปรุงให้กำลังใจ อันนี้คือความโชคดี วันนี้เรามองลูกเป็นหลักใหญ่ที่สุด พอมันมีตรงนี้มันก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เรื่องอื่นๆ เราพยายามมองข้ามไป หงุดหงิดก็มองข้ามไป ทางคู่กรณีไม่ได้ติดต่อมาเลยใช่ไหม ไม่ได้รับการติดต่ออะไรมาจากไหนทั้งสิ้นค่ะ เรายังยืนยันเดินหน้าเหมือนเดิม สำหรับตัวเองก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ ยังทำทุกอย่างตามที่ตั้งใจเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ ไปปรึกษาจิตแพทย์ คุยกับจิตแพทย์ทั้งตัวเอง ทั้งตัวน้อง และคนในครอบครัวทั้งหมด จะเป็นเซสชั่นของครอบครัวค่ะ ปรึกษาแพทย์ในช่วงหลังที่ผ่านมาหรือปรึกษามาตลอด ก่อนหน้านี้ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าจะมีการไปคุยกับหมอเป็นระยะ ตั้งแต่น้องเกิดมา เพราะว่าเราอยากที่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจเด็ก คำว่าช่องว่างระหว่างวัย เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ว่าเราอยากเรียนรู้ที่จะเข้าใจเด็กคิดอย่างนี้ เราเป็นอย่างนี้ แล้วเราต้องใช้คำพูดคำไหนที่ทำให้เด็กเขาเข้าใจเรามาเป็นระยะระยะอยู่แล้ว แต่ว่าพอเป็นช่วงหลังมานี้มันจะไม่ใช่แค่หนิงและน้องอย่างเดียว มันมีคุณอาคุณยายและคนที่อยู่รอบๆข้าง ที่เป็นคนสนิทที่มีผลกับความรู้สึกของณิริน เราก็จะไปกันเป็นกลุ่มๆ แล้วเราก็จะมีการบ้านว่าต้องทำแบบนี้ช่วยกันค่ะ ณิรินยังมีโอกาสเจอคุณพ่อตลอดไหม ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันค่ะ ลูกกับพ่อยังมีปฏิสัมพันธ์ปกติ ใช่ค่ะ ยังเจอกันอยู่และยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันค่ะ